โอ้โห ดูจิ้นเพื่อนดูจิ้น ว้าวอ่ะ สวัสดีครับพบกับช่อง Beerทริปทั้งหมดอีกแล้วนะครับแบกเป้ที่กินความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ หลังจากแต่เจ้าที่เราไปหาสัตว์น้ำน้ำแม่ลายกันมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำวัตถุดิบเนี่ยไปทำอาหารเนาะ ซึ่งคุณเอียงก็ กำวัตถุดิบเดินไปละ แต่เจ้าก็พักผ่อนเว้นช่วงก่อนครับตอนนี้ก็มา ถ่ายทำการทำอาหารดีกว่าข้าวแรงเนาะตอนนี้เวลาก็ประมาณ 4:35 น.ครับ <laughs> อ๋อในใจคิดรถเครื่องมาละ <laughs> ในใจไปไหนครับ
ใจไปเอาหาไปใช้
อ๋อครับครับครับอันนี้นะใจแม่น้องกวางไปเอาหาอุ้ย อ่ะ แล้วก็ จะนำวัตถุดิบของเขานะ มาปรุงรสทำอาหารนี่ก็ว่าไปเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็มาแรงแล้วก็ได้เวลากินข้าวให้มื้อนึงละครับ นี่ก็มาบ้านคุณนกเอี้ยงเหมือนเดิมครับนี่ เจ้าก็ประสบความสำเร็จนะครับ หาสัตว์น้ำหาปลาได้อย่างเยอะแยะมากมายแล้วครับ นี่คืออุปกรณ์หาปลาของเขานี่สำเร็จมากกว่านี้ ถ้าไม่ได้ แม่คุณนกเอี้ยงแม่พรเนาะ
แม่แล้วไม่กี่ฝาเนี่ย
หรือว่า
ไม่เอาเสียบเอาไปแตะ
ป้าแต่เจ้านะ
เดี๋ยวต้องเอามา
ก็คงประสำเร็จนะครับ
จ้ะ
แม่ น้าแจ๋แล้วก็ แม่บนนี่เนาะ3 คนแล้วก็แม่พรนะครับนี่ เราก็ จัดเตรียมวัตถุดิบมันก็มีอย่างพวกนี้เดี๋ยว
โอ้นี่จะกี่ฝา
อัน นี้ ปลาสร้อยแต่เจ้านี่เนาะ
ที่เราซ่อได้ บางส่วนเจ้า
บางส่วนครับว่าบางส่วนเขาเก็บไปละ
อันนี้จะเอาแอป
อันนี้ก็ปลาไป
อันนี้จะเอากีเอาปิ้ง
มีสองไส้เนาะ
เจ้านี่จะมก
อันนี้คือปลาที่เขาหาได้ใต้ๆเลยครับเพื่อนครับ
แม่ละเจ้าแถมซองถุงอยู่ในตู้เย็น
แต่เขาไม่ ได้ทายให้ดูตอนเอามาจากข้องมาได้เนาะเพราะแต่เจ้าว่า
เป็นยัง
แม่แม่ป้าป้าเปิ่นก็เซาะต่อเนาะ
เดี๋ยวเอาพวกมาตำก่อน
ครับ
ตำขี้แกงก่อน
แม่พรครับอันนี้ปลาสร้อยก็ไปครับ
อันนี้ปลาสร้อย
ปลาสร้อย
มันจะมีปลาสร้อยกับ
อันนี้ไปครับ
ปลาปีกเหลืองนะจ๊ะ
เอาปลาปีกเหลืองแต่เจ้าผมกัน
นี่จะเอาแอปนี่ปลากดนี่ตัวนะจ๊ะ
อันนี้ ปลากดมีตัวเนาะปลากดปลาปีกเหลืองแล้วก็ปลาสร้อยเนาะครับ อ๋อ แต่เจ้าผมก็ถามไปแล้วกำแล้วผมลืมมันปลาหลายชนิด
ในตู้เย็นก็มีอยู่ปลาหลาดงู
ครับปลาลานงูนี่อยู่ในตู้เย็นเนาะแสดงว่าได้นักขนาดนะครับเนาะแต่เจ้านะ <laughs> ได้เยอะมากๆครับ
ปลาสร้อยนั้นนะก็
ครับ
เปลี่ยนเขาจะเอาแต่ปลาพักนะคะ
ครับครับ อันนี้หอยมาดังไฟกันนะเพื่อที่จะมาจีปลากันเพื่อให้มันลำเนาะ เห็นหลังไว้ๆแวบๆใครเอ่ยเดี๋ยว เพื่อนดู แทนแน่คนนี้แต่เจ้าไม่ได้เข้ามาด้วยกันเนาะ
รถเข้าไปนะ
แต่เจ้
มันไทยฝากฝามาจีเตอ
ามีธุระนิดหน่อยเนาะก็เลยไม่ได้ไปร่วมทริปการหาปลาด้วยกัน
เจ้า เจ้า
ครับมาเป็นยังตอนนี้ก็พักผ่อนเต็มที่ทำธุระเต็มที่ละ
พักผ่อนตามอัธยาศัย
ไม่ให้กินดีกว่า
<laughs> มายังกินดีกว่าเนาะ
กินดีกว่าเหมาะวะ
เอ๊ะ มาทำ
กินเหมาะ
เนาะ
ตะคืนก็กิน
แต่ขึ้นก็กิน
กินเหมาะ
มาตอนก็กินมาแรงก็กินแฮม
มาตอนก็กิน กินเหมาะ
<laughs>
ดังไฟไข่ดังไฟไอเบียร์
เจ้าได้ดังไฟกันได้เจ้า
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ปิ้งปลาแล้วก็ทำอาหารเนาะเดี๋ยวขอดูวัตถุดิบคร่าวๆก่อนนะกวางขอ
ป่ายังมีผมจะพูดจังน่ะ
อ๋อปลาเนี่ยบอกไปละอยากดูอย่างมีกระเทียมอย่างเงี้ยวัตถุดิบเขากระเทียมเนาะ
อ๋อ กระเทียมหรือหอมขาว
ครับ
ใบมะกรูด
ครับ
จะไคร้ เม็ดผักชี
ครับ
ขมิ้น
อ๋อ
อันนี้หยังขิงค่ะ
แม่ขิง
ขิง
ขิงเนาะ
คาคาคาก่อน
เจ้า ค่ะ
คาก่อน
เม็ดผักป้อมตัวนี้
คาก็แม่
เม็ดผักชีน้ำขิง
ขิง
อ๋อขิง
ขิงถูกละ
<laughs> ขิงอูทูละอ่ะ
อ่ะตัง
ครับวัตถุดิบเขากับมิตรยาเนาะ นี่คุณเอี้ยงก็จะขยะลงมือต่ำก็เดี๋ยวแบ่งหน้าที่กันกำ
นี่มาใช้ผักชีเลย
ครับเดี๋ยวออนเอาแม่
เอออันนี้ผัก
เอามักจะกันฮะนี่ก็เอาใส่หน่อย
พรจะดังไฟให้ครับ
ก็รอรสดีแม่
ครับ
เออพุดกันกล้าใส่มาใส่เดียว
สจีอ่ะ
อันนี้ก็นี่
จีมาหมดก่อน
อุปกรณ์หากินของเจ้านี่เนาะนี่รองเท้าเกือบอกหรือรองเท้าบูทแล้วก็แห
ค่ะนี่ยังเหมือน
น้ำหนัก5กิโลนะครับเพื่อนๆ
ขิงไว้กว่าคาละ
ไม่ใช่เบาๆนะ
จ้าแบกไปนี่แบกไป5 กิโล
ใส่เยอะ
5 กิโลเลย
เลยจ้ะ
ขมิ้นไปไหน
ซ้ำโดนน้ำนี่ซ้ำหนักกว่าเดิมแหม
เอาให้มาเนาะ มาให้เบียร์เดี๋ยวจะ
ครับ
บอกเครื่องแกงละ
<laughs> เนี่ยอันนี้คือหา ได้ปากครับตัวนี้เลยนะครับเพื่อนครับนี่
ขมิ้น
ขิงคาขมิ้น
อาจจะกินน้ำกวางบอกคารามีขิงคาขมิ้นหอม
หอมขาว
กระเทียมหอมขาว
แล้วพริกแดงเหรอ
ใบมะกรูดเนาะ
แม่กูที่ถ้าบีบใส่มะรุน
อ๋อบิสเซมลูนครับ
จะไคร้
ครับ
ใส่ไปเลยเนาะ
อันนี้ทอกเลยเนาะ
พริกห้ามใส่หนัก
จะไคร้เม็ดผักชี
ครับ
กระเทียมใส่เยอะเม็ด
เม็ดผักชีนี่หอม
ผักชี
ครับ
อันนี้ใส่ถึงเหรอ
หนักเลยค่ะ
อันนั้นใส่แล้วเหรอ
เมนูแมลงเนี่ยเป็นเมนูป่าบ้านๆเราเลยเนาะ
แอปป๋า
จากแม่น้ำแม่ลายบ้านปกคุมสามัคคีนะเพื่อนเนาะอันนี้คือหาได้เองเนอะ
แม่
นี่
ไม่ธรรมดาเนอะเนาะ
กระเทียมสั่งแล้วเสียงกระแหง
แล้วนี่ก็เอาไว้ห่อเนาะใบตองเนาะ
เดี๋ยว
ใบตอง
ครับอันนี้พริกแห้งมาวัตถุดิบของเขา
มันเผ็ดว่ะสัก5 เม็ดหรอแม่
มาถ้าเผ็ดนักเนอะ ใครมักเผ็ดก็ใส่นักพอดีผมกินเผ็ดนักบ่ค่อยได้เนาะ <laughs> โอ้โหวัตถุดิบวันนี้อ่ะเตรียมพร้อมครับลุยครับ พร้อมกันครับคุณน้องเอี้ยง
พร้อมเจ้า
พร้อมตำน้ำพริกกันเนาะ
แม่
<laughs>
เดี๋ยวให้กวาง ห่อตองดีกว่า
เนาะ
เอาเราเฮ้ย <laughs> กดดัน
พอมาได้แล้วกันเอาไม้มาจ้ะ
เหมือนแม่เยี่ยเนาะ
โอเคครับ นี่ก็ดังทานได้ไฟลุกโชติช่วงอะไรตอนนี้เนาะโอ้โห
แม่นะเจ้า
ครับ
ใส่ใส่รสดี
นี่ก็ตามเครื่องแกงน่ากินมาก
โอ้โหบ้านๆ คุณเอียงอ่ะอันนี้ก็ ตำน้ำพริกเรียกแรกแล้วเนาะครับ
ยางค่ะสักพักน้องกวางก็จะแผนกมาห้ามเกมเนอร์
สักพักเนาะ อ๋อนี่ปลาสร้อยของเขาที่หาได้แต่เจ้านี่นะโอ้โห
ใส่ก็รสดีก็เกลือพอละ
น้องกวางอย่ามาปรุงรสเขาเนาะ
เจ้า
ครับ
ไปเอี้ยงว่าห้ามกิน
ห้ามเกม
ห้ามเกมนะ <laughs> ใส่รสดีใส่เกลือเข้าไปเนาะมักปลาไปโหน้ำลายไหล
ข้าวพริก
ครับ
พอ
<laughs> ทานแตกนะครับเพื่อน <laughs> อันนี้ก็แม่ก็อย่างเงี้ยเอา
เห็ดถอบ
เฮ็ดทอบแกงแต่เจ้าเอามาอุ่นเนาะครับ
มันเหนียวยังกินไม่ได้
เป็นข้าวคั่ว
ครับ อันนี้ขาประจำมันนะบอกว่าทานแตกกระทะเด้งนี่หุยไปก่อนเนาะหุยก็แปลว่าตะโกน
แก สะดุ้ง
อ๋อมี
สะดุ้ง
แก
คนขี้สะดุ้งอะนะ
มาใจเฟกนะเจ้า
<laughs> อันนี้เรื่องจริงเลย
ใครมาจี้บะทบใจเนอะ
<laughs> ครับ อ่ะ แรงนี้ก็เป็นเมนูปลาเนาะ
ปลาแล้วก็ปลาค่ะ
ครับ
สด
ครับ
สดๆจาก
ๆสาใสปิ้งปิ้ง
<laughs> เมื่อก่อนแต่คืนกินหมูกระทะไปในห้องเจ้า
ก็ตั้งขนาด
<laughs> อิ่มเนาะ
อลัมอลัม
เจ้า
ลำอร่อยเจ้าอร่อยอร่อย
อร่อยเลยเนาะเจ้า
เจ้าที่นันทนาการจากพี่เอี้ยงไอเบียร์
เจ้า
พี่กวาง
เหลือก็
ครับ
แล้วท่านเนาะมีรอบสอง
ซ้ำ
มีเราสองเรากินมาตอนเนาะ
รอบสองเป็นมื้อเที่ยง
ครับ ป่ะตำน้ำพริกเน้นแน็กเหมือนเดิมเนาะ
แม่นนะเจ้า
เหมาะแต่ครับ ขอชื่อเมนูเหมือนกันว่าชื่อเมนูอย่างนะครับ
แอปป่า
แอปป่าเลยเนาะแอปป่าไปได้เลยเนาะกับจีป่าสองอย่างเนาะ
เจ้า ป้าจี
ครับปลาจีกับแอปป่าเนาะ
โอ้ปลาสร้อยน่ากินเนาะเอาเก็ตเอาเรียบร้อยฮะ
ครับ โอเคครับ น้องกวางนี่ห่อใบตองแล้วเนาะ
เจ้า
อันนี้ห่อเป็นยังก้าห่อจางยังก้า
มันเคยฮอสักเตือนะ
เคยห่อสักเตอ
พอตำอ่ะ
เป็นคว่ำกว่าเป็นไงแบบเนี้ย
ไง
เอาไง
ไงตึ้งสองเลยกะ
เจะห่อป่าเนาะแอปป่า
เริ่มใหญ่อ้อยเลย
ใหญ่ก็
เอามักปลาก่อน
อ่ะ
มักปลาก่อน
เขา เวลาเลย
แม่สอนก่อน
<laughs> สอนนี่
แม่ของอันน้องกวางของอัน
อ่ะอันนี้
เหมือนแม่ใจยากอะ
ไอพรก็ได้สอนน้องกวางการห่อใบตองเนาะ ครับ นี่อันนี้คนบักเก่าเปิ้นจะห่อให้อีเนาะ
พี่อ้อยกะ
แม่ เข้ากับ ตัวงอน
อ่ะ
เจ้า มันจะหนักเหรอ
เป็นห้องใดนะแม่พร
ห่อสี่เหลี่ยมกะ
อ๋อ ห่อเอียด
อ่ะให้แม่พร
สาธิต
ใส่แล้วก็ห่อสี่เหลี่ยม
สาธิตก่อนสาธิตก่อน
อ๋อสี่เหลี่ยมปีน
สี่เหลี่ยมปีนเนี่ยถ้ากระตัดกระลัดเหรอ
อืม
กับอีอีอ่ะ
กะละ
ไม่มาด
ไม้หมาดคือไม้กลัดไม้กลัด
ไม่มาคืออย่างครับ เอาไม้กลัด
ไม้กลัด
ทำมาจากไม้จิ้มฟัน
ส่วนมากก็เป็นอันแซ่เป้าถ้าบ้านกวางนะ
อ๋อ แซ่ป้าก็คือไอเส้นมะพร้าว
แซ่ก็คือตรงกลางของใบบะเป้า
<laughs> อ่าครับอืมแม่นแม่นแม่น
เจ้า แต่หมอหัวตีบ้านแม่พอนี่ใช่หยังหรือว่าอาจจะเป็นไม้จิ้มฟัน
อืม เจ้าอืมครับ
ก็ได้
อ่ะ อ๋อคุณเอียงตันคุกต่อไหนเนี่ยบอกกันเลยเนี่ยอ่ะ อันนี้
ทำเนียนที่ยังสุดแหละ
<laughs> อันนี้คือ ใส่พริกแกงที่เราตำตะกี้นะครับป่าเข้าไปเนาะ
ใส่แล้วแม่จับละ
อันนี้ปลาตัวน้อยทำมาคลุกแบบนี้เนาะ
เจ้า
ครับมันมีสองไส้นะปลาตัว เล็กกับปลาตัวใหญ่ใหญ่พอประมาณ
ตัวเล็กตัวใหญ่
ครับ
แม่ไปประกูดที่ใดน่ะ
ซึ่งแต่เจ้านี่เขาหาได้สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้
ไปตามแม่บอก
ถ้าน้องกวางอยู่ในเหตุการณ์นี้ต้องตะลึงแน่นอน
แม่น
นักขนาดก็
ม่วนขนาดอะ
หนักมาก
หันไปเยี่ยนเติมใจกะ ไปเยี่ยนอะ
ไปเย็น มันท่อไปก็แม่ไม่ใช่ไปเย็นเนาะ
ปลาไหล
ปลาลาด
ปลา
ปรากฏอย่าง
เอาปลากด
ใหญ่น่ะ
เนาะ
เออป่ายาวๆน่ะมันงู
ปลาเยอะๆนะปลาลาดปลาลาด
ไม่ใช่ปลาลาดงูแห่งพัน เขาโคตรท่านเหรอ ไปก็แม่
เอ
ปลาไอ้ก็เหมือนงูน่ะ
ปลาไหลปลาเยี่ยน
เอครับ
ปลาเยี่ยนอันนี้ปลาลัง
ไป
ครับ
ปลาเข็ม
อันนี้มีปลากดก็อย่างนะครับแม่
คนแท้ๆเนาะ ทอด
ปลากดนี่ปลากดมันก็ปลากดแล้วก็ปลา
แบ่งเกินอันได้กันเนาะ
ปลากด
คนละเกิน
กับปลาอย่างปลาเหลืองไงนะปลาปีกเหลือง
อ๋อละคือ เดี๋ยวเอา
ครับ
นี่เหรอหนูแดงแล้ว
หอมครับกินเครื่องแกงใต้จมูกหอมมาก
เนี่ยเป็นตัวแล้ว
ครับ น้องกวางเริ่มหิวยังครับ
กวางกัดอยู่เลยจ้ะ
อ๋อกัดอยู่กัน
หมูกระทะรอบได้ว่ะ
<laughs> หมูกระทะรอบใบตะกี้ซัดมาเต็มตีเนาะ
มาเอกอ่ะโอ้กินไม่ได้เนี่ย
กินอยู่กะ เข็มรอบนะ
กินหรอ
อันนั้นเปียหน่อยกันเนาะถ้าปวด
โอเค เดี๋ยวก็มาดูวิธีการห่อเนาะเราจะมา ย่างกับแตะแล้วก็นี่เตาอั้งโล่แบบบ้านๆครับ โอเคครับ
เจ้าแล้วแม่ละจิ้มละ น่ากินขนาด
ครับ
มันเหลืองขมิ้นเนาะ
อ๋อที่เป็นสีเหลืองนะเพราะว่าเป็นขมิ้นเนาะ
เจ้า
อันนี้คือจะใส่เข้าไปละ
อันนี้เอารอหน้ามาเตวอะเตวก่อน รอหน้ามาเตวหน่อย
อ๋อรอน้ำก่อนโอเคครับรอกำ
แบ่งเต่ากัน
ตะกี้นี่
ใส่น้ำเปล่าไปหน่อย
เติมน้ำเข้าไปเนาะ
เจ้า
ครับเพื่อที่ให้เครื่องมันคลุกเคล้ากับ
มันจะได้เครื่องมันจะได้เข้า
ตัวปลาเนาะครับ
กัน
หอมเนาะหอมต้องห้องแล้วเนี่ย
หอมน่ากินขนาดครับ ก็จะแบ่งเต่าๆกันเนาะห่อใบตองเนาะอันนี้ให้แบ่งสักกี่ห่อดีครับ
สองห่อ
สองห่อพอแล้วเหรออ๋อสองห่อพอละ
เอา เนี่ยเนาะเอาเนาะ
น่ากินครับอะไรเจ้า
นี่ต้องเอาตัวใหญ่ลงก่อน
ครับแบ่งเต่าๆกันสองห่อครับ
ปรากฏ
โอ้มันก้อนอ๋อนี่เอาจ้อนยักษ์กลางนี่ดีกว่าเนาะ กลางเนี่ย ดึง
น่ากินมากครับเพื่อนๆครับเมนูแบบบ้านๆและสาว
เจ้า
มันเหนียวมาก
บ้านๆของเรา
กระดูกอ่อน
มักแล้ว
มักแล้วครับ
โอ้ยังมันน่ะ
จะปิ้งก่อน
อืม
ปิ้งอะไร
อ่ะ
ปิ้งก่อนก็ได้เหรอแม่แต้มาก็ได้
นี่ก่อนก็ใส่ ห่อกับใบตองเนาะ
แล้วก็เฝ้าเฝ้าเฝ้ามันสุก
ครับ แบ่งให้เท่ากัน2ห่อเนาะ
สามไป
2ห่อนี่ก็พอกินแล้วนะได้น่าขนาดเลยเนาะดูดิ
บอกวางอันนี้ตัวน้อย
กินได้หลายคนแล้วเนี่ย
แล้ว
เปลี่ยนกะ
ก็ ที่มีกับตัวน้อย
อ่ะ นี่ใส่เห็น
อันตัวใหญ่
ใคร
เปลี่ยนก่อน
สลับเอาตัวใหญ่มันนี่ตัว
<laughs> มีห่อน้อยก็ห่อตัวน้อยก็ห่อตัวใหญ่เนาะ ห่อ
ก้อน
ป้อนก็ได้
ตัวน้อยนี่ก็ดีอย่างก็กินง่ายเคี้ยวง่าย
เพื่อความสมดุล
<laughs>
เปลี่ยน
ครับ ต่อ เหมาะจะได้นะ
โอ้ย
ครับ น่ากินครับเพื่อนครับ
เจ้ากันละ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
แอปปลาวะ
แอปป๋า
แอปป่าครับ ทักทายญาติอีกคนหนึ่งครับ
ว้าวเอาหมดหมดเลย
น่า
แกงเนี่ย
ได้
กินมากครับ นี่แล้วก็ห่อสำเร็จแล้วเนาะอ่ะขอ
นี่วะ
ห่อให้เพื่อนดูเหรอ
คุณอาอันหนอกวะใครงามเหมือนกันเนาะ
เจ้า
ห่อแบบนี้เนาะอันนี้คุณน้องเอียงขอสโลก่อนคนแรก
เราน่าประมาท
แล้วก็อย่างที่แม่ว่าห้องอย่างนะคนเมืองห้องอย่างนะ
ไม่กัด
หมาดกะลัดเฮ้ยนี่มันซดเพกวางเฮ้ย
ไม่กาด
ไม่หมาด
ไม่มาด <laughs> ไม่กาด ไม่มาดนะฮะก็คือ ไม่จิ้มฟัน
ไม่กลัด
ครับ
เอามากลัด
อ่ะ น่ากินไหมครับ อ่ะใครจะ ทำได้น่ากินแล้วกัน
โอ้ห่อบางงามเลยเฮ้ย
<laughs> การน้องกวางละการน้องกวางละ
จะแล้วละเด้อ
เอาเด้อเอาเด้อโอ้โหน้องกวางเซ็ตเรียบร้อยครับเข้าวินครับ
เขาวิน
อันนี้กลัดแล้วเนาะ
วินเนอร์ มันกัดอย่างไร
แทบมันรู้แต่
<laughs> การหม่อมหุ่มรุดเนาะ ครับ
นี่
โอ้โหเรียบร้อยหนึ่งอันครับน้องกวาง
โต
วางแล้วก่อนเลย
สวยงามครับ คุณน้องเอียงแมคโครใหญ่ก้านน้องกวางไปแล้วครับ โอ้โหเนี่ยดูใกล้ๆ
กว่าบางงามน่ะ
ครับนี่2ห่อผ่านไปเรียบร้อยโอ้โห
ปลาหลอปลา
ไปย่าง
อ่ะ สาวสาวสาวยื่นให้พอหน่อยเนาะ อ่ะน้องกวางยื่นให้พอหน่อย นี่คือ
แต่เนี่ย
ห่อแอป
แอปปลา
ที่ให้แอปกันเนาะสุดยอดครับ
เจ้า
เอาเลยมา
แอป
ไปกำนี่ตัว
อันนี้แม่พรก็จะมา
ปิ้งปลาจ้ะ
ปิ้งปลาใส่แตะเนาะ
พกกันนะแม่
โห
นอกจาก
อันนี้ปลาสร้อยหมดเลยนะแม่เนาะ
เจ้า
โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนาะแต่เจ้านี่เราดูแวบๆเหมือนจะตัวน้อยนะ
ปลาสร้อยหมดเลย
กองเอามา ใส่แตะนี่ดูตัวใหญ่เลยเนี่ย
ไปทายหูกับ
ครับ
เออแค่ทายภาพนิ่งไง
สุดยอดครับเพื่อนครับ มา
ถ้าเขาเมียน น้องไปไหนเนาะอย่ามาห้องหามันตำมาไปกับ
เดี๋ยวนะ
อยู่ที่ไทยอ่ะ
ฮะ
แล้วก็น้องอย่างน้องกับพี่
เมนูปลาย่างของเราครับ
ปลาน้ำจืดค่ะวันนี้
โอ้โหแม่จากแม่น้ำแม่ลายนะครับ ดังกับถ่านหอมๆนะ นี่กำลังเอาวางกระแตะเนาะ สุดยอดครับ หอมแล้วเนี่ยกินเริ่มแต่จมูกแล้ว
ข้าวหอมปิ้นหรอกวะ หัววางเนื้อปิ้นนะ
ปีนกว่ามันอันนี้เนาะ
เราสกรรมมาดูว่าสีสันตอนซุกจะน่าทานขนาดไหนเนาะ ครับ กับ ห่อแอบปลา2 ห่อ
ป๋าแอบ
บายคุณนกเอียงคุณนกกวาง <laughs> บายคุณนกเอียงกับน้องกวางเนาะครับโอเค
เจ้า
ไม่ธรรมดาครับเมนูนี้ อ๋อนะ
เจ้า
กำลังจะกินกันครับครับ อันนี้น้องกวางจะปิ้นปลานะระวังนะ <laughs> ไม่ระวังไม่นะห้อนก่อนห้อนก่อน
โทษระวังไหม
เออ
กับบัวกับไม่นะ
ครับเออน่าถูละถูละน้องกวางถูละไม่ต้องกดดัน่
หนึ งสอง
ใจเย็นๆ 3ไอ้เออ
โอ้ เหลืองเออเออหอมเหลือง
<laughs>
เอาไปเอาแก้วน้ำหวานมาตรงนี้ แก้วมากปิ้งไว้แล้วน่ะ
โอ้ยน่ากินขนาดนี้
น่ากินขนาดน้องกวางเนาะ ได้กับวางได้หรอ
หลัว
ครับ
ไอ้บนนี้มันจะแบบสุกนิดนึง
ครับอันนี้เขาก็ปิ้งไปปิ้งมาเนาะครับ อีย ต้องเอาไอ้เนี่ยอันนี้เข้าไปหน่อยก่อน
น่ากินยังไง
เนี่ยตัวนี้มันจะแบบสุกเนาะ
แม่นเออนะไอ้หลวนนะเข้าไปทางในหน่อยเออนะใช่ใช่เข้าไปทางในเออนะถูกต้อง เจ้า
แล้วไปไหน
โอเคเจ้า
อยู่ด้วยกันนะฮะ อันบนนี่มันจะแบบสุก
<laughs> น่ากินขนาด อ่ะขอดูกันอันนี้คือสีสันเริ่มจะสุกแล้วเนาะครับไอ้ยะ
เหลืองกรอบ
เนาะ <laughs> โอเคครับ อันนี้เขาก็เปลี่ยนตัว
แผ่นรอง
วางแตะใหม่นะ <laughs> แท่นรองแตะใหม่ครับเป็นก้อนอิฐเนาะเมื่อกี้ไม่มัน
ความมั่นคง
บ่ค่อยมั่นคงแต่ได้ครับแต่สีสันนี่เริ่มน่าทานครับเริ่มเหลืองแล้วครับ น่ากินมาก
โอ้ไข่มันฮะ
เออหอมมานานเลยอ่ะ เดี๋ยว
ตัวต้องการนั่นจะสุกแล้วนี่
อันนี้แม่ครัวใหญ่ของเราไหนได้เขาดูใกล้ๆกันนะใกล้ๆหน่อยแป๊บหนึ่ง
โด ได้อยู่กวาง
โอ้โห
เดี๋ยวตั้งกลางให้ได้กินก่อน
เดี๋ยวนั่งกลางประจำ
สุดยอดครับเพื่อน จีปลาแบบบ้านๆเมืองๆ กับคนเมืองบ้านเฮา
คนเมือง
อันนี้คนเมืองหนึ่ง
เมืองแต่เจ้าพอหน้าได้
<laughs> อันนี้คนเมืองสอง
เมืองสอง
โอเค รอสุกกันเนอะรอสุกกันเนอะ เริ่มเสียงดูฟังเสียงครับฟังเสียง อันนี้เราก็ได้อภินันทนาการจากน้าหมอนนะครับเนาะน้าหมอนสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับอันนี้น้าหมอน
น้องสาวแม่
น้องสาวของแม่พรเนี่ยแม่พร
มี ได้
เขาก็จะมาดูนี่ก็คืออภิธนาคารที่บอกโอ้โหแตะ <laughs> มาวางไว้
ถาวรมั่นคง
ถาวรมั่นคงกว่าเนาะอันแรกเป็นไม้เนาะ ใช้ไม้ก่อนก็บอกใครอยู่ต่อไปเป็นอิฐ ดินอิฐฮะ
ดินกี
ดินกี่กับบายูเนาะ น้ำหมอนก็เลยจัดการเอาแตะจ้านหนึ่งมาวางเฮ้ยโอ้โหมั่นคงเลย <laughs> ขอบคุณเจ้านะครับ ครับ
แม่อันนี้ก็เอาไว้ปิ้งนะกะ
ปิ้งไหมอ่ะ
ครับ อ่ะ นี่เขาก็พลิกแพงมาหลายรูปแบบแล้วเนาะ <laughs> จากแตะไอ้ตัวนั้นก็มาใส่แตะตัวนี้ อ่ะหลายรูปแบบแล้วอันนี้ก็มีแม่นี่หอยนะ
แอปไข่แอปไข่ปลา
แอปไข่ป๋าครับ
แอปไข่ใส่
ครับ นะ แกจะได้กินได้เด้อ สีสันน่าทานมากครับ
ครับแล้วพี่มันปูซ้ำลัง
ครับ <laughs> โอ้โห มาดูสีสันน่าทานมากครับ จีปลานะครับโอ้โห
หอมขนาดเลยเจ้า
หอมมากครับ
ต้องหอมขนาด
อันนี้เอาเพื่อญาติกินก่อนเนาะกี่ตัว
นะเจ้า
3ตัวเอาให้น้ากินก่อนอ่ะ ครับ
แบ่งกัน ไปย่างต่อไปจะซุปแล้วเจ้า
น่ากินมากๆครับ
เอาหน้าไปยองทีพันตลาดใช่ไหม
รอ เจ้า
แอบนะ
อ่ะย่างกันต่อครับ
ขยับขยับแล้วแอบใส่
เอาป่าเข้าไปต่างๆเขานะ
เออ
ช้าหน่อยแต่อร่อยแน่นอน
ที่กองหอนี่มันยังลิงออกเลย
ตอนนี้ก็
ใกล้ได้กินแล้วเจ้า
ใกล้จะได้กินแล้วครับโอ้โหตัวไหนซุกก็ออกมาเนาะแล้วก็นี่ก็ลวดย่าง แอปป่าไปตัวเนาะที่ห่อไว้ตะกี้นี่
แอป
น่ากินขนาดครับ
จองตัวใครนี่เนาะ
<laughs> โอ้ไข่เต็มต้องนะครับ
โอ้
สุดยอดครับเพื่อนๆครับโอ้โห เหมาะ
ตกไข่เนาะ
<laughs>
ตกปุ๊บ
ครับ
เอามาจี้ใหม่ค่ะเชื่อ
ก็ทำมิวสิกวิดีโอเนาะ รอซุกเนาะ <laughs> นั่งต่อพัดลมจนใครรับแล้วเนาะ
ลืมกันว่าเรา อากาศมันอบอวบมันร้อนมันฝนจะตกข้างในก็ห้อง
เจ้าครับ
เจ้าก็เลยนั่งหน้าพัดลม
อันนี้ เจ้าอันนี้ปอคนเอียงหน้าเนี่ยประวัติ <laughs> ปอบอกกล้องวะ <laughs> ครับอ่ะแล้วก็มันอวมเนาะนั่งต่อพัดลมกับใครรับไปเนาะ
เจ้า เจ้า จะเป็นใครล่ะ
เป็นง่วงนอนเนาะ
นั่งดมปลาชีปลาเนี้ยปลาจี
ไปจี
ปลาปิ้ง
หอมเนาะเจ้า
ความจิ้มกับซุปแล้วพอความชัวร์ไปได้
เจ้าอ่ะอันนี้ติซุกทำหมอใส่จานได้เนาะโอ้โห
เจ้า
เพื่อนๆเหมาะแต่เนอร์
ตัวใหญ่ไปได้
แล้วก็เฮาก็อย่าไปจีกับตัวที่เหลือที่ยังมาซุกตัวเนาะแล้วก็มาใส่ แอปป๋าอ่ะตอนนี้ใส่แล้วรอซุกอย่างเดียวเลยตอนนี้ รอสุกเสร็จก็ ไม่รอช้าครับกินครับ <laughs> นี่รอเวลาไปเรื่อย
หอมสดๆแบบ
<laughs> หอมสดๆหอมสดๆหมายถึงว่า
หอมฉุย
หอมฉุยเนาะครับ <laughs> น่ากินครับโอ้โห
ได้อยู่เลยนะ
อ่ะน้องกลางเอาน้ำย่อยอีกอ่ะ อ๋อเราสกรรมกันเนาะ อันนี้ป่านี่คือซุปหมดแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยต่อไปจะเป็นแอปป่า
เจ้า และแอป
ลองให้แอปมันซุกกันเนาะฮอนี่เราจะกินฮอนี่กันก่อน
เจ้านี่
ฮอนี่เล่าไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
<laughs> เรากินฮอนี่ก่อน แล้วก็เนี่ยไฟก็เติมเชื้อไฟไปแล้วเติมถ่านเข้าไป แล้วก็ ปลาจีครับหอมมากครับเพื่อนๆดูอลังการงานสร้างมากดูไข่กวางจีให้ดูเนาะ
อ๋อ หอม ก็ไข่มันนะ ก็ไข่นะ ต
กวางกินให้ดูคำหนึ่งเหรอ
ู้
กินเอาเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอรอบหน้าดีกว่า
อ่ะ ปลานี่เรียบร้อยละปอแบ่งปลาไปกินปอ เหมาะขนาดครับเพื่อนๆ
ลองแก้พอแล้วบอกไอเบียร์
เจ้าเอาเลยครับปอแบ่งไปเลย ครับ เอาจะลองแกะแล้วกันอ่ะลองอ่ะน้องกวางลองกันได้อ่ะมา แต่หน้ามันย่อยนะเนาะเอาลองดูลองดูบ่
มันแห้งเถอะถ้าน้ำมัน
ไม่แห้งเธอรอก่อน
เราต้องรอมันแห้งกับประวัติ
ถ้ามันน้ำย่อยมันมาสุกแบบ
อ๋อรอก่อนรอก่อนอ่ะรอก่อนอ่ะเพื่อนรอต่อไป
ตุ๋นไป
เนาะ
เอาคาดำๆลงอ่ะ
นี่ใครเจ้า
เนี่ยพอ
ไข่ปลาสอย
ไข่ปลาสอย
เดี๋ยว
<laughs> เริ่มอู้ลือ
ตะกี้อู้ตัวพร
อู้ลือ
คือลาฝาจงพวกมัน
อันนี้พรแปลงแอปไข่ปลาให้ตัว
ครับ
ว่าไข่
เจ้า
ว่าไข่
สุกก่อน
แกะพอก่อน
โหแต่ห้อนเหมือนกันนะโอ้โหควันขึ้นแล้วครับ
โอ้ยสุกแล้ว
สุกแล้วเนาะ ไอ้ยาสีสันน่ากินครับเพื่อน
ปลาซอกปลาซอกปลาซอก
โอ้โหนี่คือไข่ปลาสร้อยนะครับเพื่อน
แอปไข่ปลา
เหมาะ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 
จ้อนไหนอ่ะ
น่ากินครับ อ่ะ
ใส่เลยเจ้าใส่ถ้วย
แกะใส่ถ้วยแล้วครับน้องกวาง ว้าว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 เลยครับ
โอ้ตังก้นซ้ำแฮม
ไข่
ต่อ
เหมาะแต่เนอะ ไข่ปลาสร้อยกับ จีปลาสร้อย
ควายทอ
พวกเห็ดหอมมาแซมเอามาแจมแจมกับได้เนาะ
เออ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 
ครับอันนี้เราจะรอดูอันนี้มันจะซุกมาได้นี่ <laughs> รอนานมากนี่ครับ
โอ้ค่ะ อืม
กินน้ำมันด้วยนะล้ำ
สีเปลี่ยนแล้วตอนนี้สีเปลี่ยนแล้ว
น้ำพลาเลย
ไข่ปลานี่ล้ำ
เนี่ย
ครับ อ๋อเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะเพื่อนๆเนาะโอ้โห
ไปน้ำพลาเลย เดี๋ยวก่อนเนี่ยนะ
ลิ้นไข่ปลาดิ
โอ้โห
ว่าจะสุกหรือยัง
นี่ว่าจะสุกหรือยัง
มาสุกนี่ได้ปิดแล้วก็ใส่ใหม่
เนาะโอ้แต่ควันขึ้นแล้วนะ
แต่แม่มาซุกละ
ควันขึ้นแล้วเนี่ยโอ้ควันขึ้นแล้วเนี่ย
แต่มันแบบ
ครับ
แต่แม่มาซุกละแต่ว่ามันแห้ง
ว้าว
ไปแล้ว
สุกหรือยังอะเนี่ย
แม่พอซุกแล้วค่ะ
สุกแล้วครับเนี่ย
แห้งแล้วเหรอ
แม่น
ไปตักไปเลย
กินครับน้องกวางจัดเลยครับโอ้โห
กินแล้วเนาะ
อันนี้เห็นห่อนึงเอาไว้ให้คนเฒ่าไปกินเนาะเอามากินห่อที่สุกก่อนครับ
เจ้า
เคาะลง
อ่ะ เสร็จแล้วนะเพื่อนๆนะ
มากินกันเลยเจ้าสุกแล้ว
เมนูแมลงนี่ของเขา อ่ะเอามาปอกเลยครับเอามาปอกก็คือเอามารวมกัน
โอ้โห
ก็จะมี
เดี๋ยวแบ่งนี่แม่
เดี๋ยวนะปลาจี แล้วก็อะไรเนี่ย
แอบปล
แอป
แอบป
า
ปลา
ลาครับ แล้วก็ไข่ปลา
ไอ้ไข่ปลาที่สีสันเลย
อันนี้เอามาแจมมาได้เนอะเห็ดถอบโคเห็ดถอบ
เนี่ยลำสุด
กินครับเพื่อนๆครับ
กินเจ้าคอยจิ้ม
กิน
เจ้า
น้องคุณนกเอี้ยงกับน้องกวางไปดูครับรสชาติ
ไข่ปลาล้ำซื้อเจ้ามันต้องมาใส่ก้าง
อี อ่ะกินข้าวกัน ขอจิ้มหนึ่งคำแล้วก็บอกรสชาติเพื่อนๆหน่อยก่อนปิดคลิปครับ เอาน้องกวางคนแรกก่อน <laughs> อันนี้คือ
ลองก้างเลยเนาะ
ต้องกินกับพริกเลย
นี่เนาะ
ปลาย่าง
ปลาแอป อ่ะกิน เป่าก่อนเนาะ
ปลานี่มันมีก้างเนี่ย
อะไรของเจ้า
ลำอ่ะ
ลำ
บะเพชรอะไรเนาะเมื่อกี้เขาบอกเน้นเพชรอะไรเจ้า
เพิ่มพริกละจับ
จับ
อ่ะคนนกเอี้ยง
จับคือพอดี
จิ้ม จิ้มยังจิ้มปลาย่าง จีปลา
ต้องใส่ดีๆนะเจ้าก้างมากหน่อย
ครับ เมนูแบบบ้านๆของเขาเนาะ
เนี่ยค่ะ
โอ้โห ดูจิ้นเพื่อนดูจิ้น ว้าวอ่ะ กินไปน้องครับ
ล้ำเจ้า อร่อยมากเบียร์มากินเลย
ลำไหมเนาะ โอเคครับเพื่อนๆผมกินกันนะแล้วเจอกันครับ
เจ้า
Beerที่มนแบกเป้ที่กินความสุขอยู่รอบตัวเราครับกินข้าวเย็นครับ